เรื่องนี้ไปดูบ้านใกล้เรือนเคียง บ้านในฝันกับหนึ่งทำเลทอง
สวัสดีครับ นายประภาวิทย์ ฮะยีดือรามัน เป็นบ้านของผมเอง เป็นบ้านที่ไม่เหมือนใคร
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่จังหวัดปัตตานีครับบ้านหลังนี้เขาคุยว่าบ้านเขาเนี่ยโชคดีบ้านหลังอื่นเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนบ้านทุกหลังแต่บ้านเนี้ยเขาไม่มีครับเพื่อนบ้านเขาเนี่ยดีมากไปฟังเขาเลยครับ
บ้านมีป้าข้างบ้านที่ดี เดี๋ยวจะให้ดูว่าป้าข้างบ้านเป็นใครอะไรลุงป้าข้างบ้านแบบไหน
โอ้ย โชคดีจริงๆเพื่อนบ้านดีเนี่ย
จะเดินผ่านแล้วเนี่ยอันเนี้ยป้าข้างบ้านคนที่หนึ่ง
นี่มันฮวงจุ้ยว้ายไม่ใช่ฮวงซุ้ยโอ้โห ไม่รู้ว่าบ้านแกมาปลูกใกล้ฮวงซุ้ยหรือว่าฮวงซุ้ยมาอยู่ชิดแกแต่บ้านแกเนี่ยติดฮวงซุ้ยเลยครับ
ป้าข้างบ้านคนที่หนึ่งหรือลุงข้างบ้านให้ดูเขาไม่มีปากไม่มีเสียงอะไรกับฉันเลยเขาอยู่ดีกินดี
เย้ โอ้โห
เห็นไหม
น่าขนลุกจริงๆครับมีด้านหนึ่งเนี่ยติดฮวงซุ้ยตลอดแนวเลยอะใครบอกด้านหนึ่งมาดูอีกด้านหนึ่งสิคะ
ป้าข้างบ้าน
อีกด้านหนึ่งก็มี สรุปก็คือแกปลูกอยู่ตรงกลางฮวงซุ้ยเลยครับแกบอกว่าสบายใจไม่ต้องกลัวเพื่อนบ้านสอดรู้สอดเห็น
ลุงข้างบ้าน เพื่อนบ้านไม่เคยถามเลยทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหรเห็นไหมล่ะ แต่บ้านฉันก็อยู่ตรงกลางกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านไม่เคยสงสัยเลยเพื่อนบ้านที่ดี ดูสิ
แน่ใจนะ แน่ใจนะ บางคืนเงียบๆเขาก็อาจจะมาสนใจก็ได้นะอาจจะมีสายตาเขาแอบมองอยู่ก็ได้นะแล้วที่ดูเหมือนฝันเนี่ยเขาก็อาจจะมาเข้าฝันก็ได้นะเนี่ยโอ้โห เป็นบ้านที่สุดสยองจริงๆใครกล้าอยู่บ้างเนี่ย
โอ้ยสุดสยอง ยิ่งมองยิ่งเห็นน่ากลัว โอ้โหยิ่งมองยิ่งกลัว มันช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆน่ากลัวสุดๆ สยองสุดๆ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
พื้นที่รอบๆบ้านได้มีการทำฮวงซุ้ยของคนจีนซึ่งบ้านมีหลังเดียวตรงนั้นเป็นหลุมฝังศพทำให้ใครไม่กล้ามายุ่งเงียบดีสงบครับตรงนั้น
ถือเป็นหมู่บ้านสี่สอนะ สวย สงบ สงัด และสยอง
ขอขอบคุณคุณประภาวิทย์ หยีดือรามันจังหวัดปัตตานีเรื่องมีเพื่อนบ้านเป็นฮวงซุ้ย